สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่วันนี้พบกับหมอปัณฑิตานะคะ หัวข้อวันนี้หมอจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนไข้สมองอักเสบ JE ค่ะ วัคซีนไข้สมองอักเสบ JE นะคะ ก็จะเป็นวัคซีนที่น้องๆทุกคนเนี่ยควรที่จะต้องได้รับนะคะ เมื่ออายุตามกำหนด เนื่องจากว่าโรคไข้สมองอักเสบ JE มันเป็นโรคที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มียาที่จะรักษาโรคนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ วันนี้นะคะหมอก็จะมาอธิบายค่ะว่าโรคเนี้ยมันคืออะไรนะคะ รวมถึงการรับวัคซีนเนี้ยจะรับเมื่ออายุเท่าไหร่ค่ะ วัคซีนไข้สมองอักเสบ JE นะคะ ก็จะเป็นวัคซีนพื้นฐานนะคะของเด็กไทยทุกคนค่ะ ก็คือเด็กไทยทุกคนเนี่ยจะต้องได้รับวัคซีนนี้นะคะ เมื่ออายุถึงกำหนดนะคะ เนื่องจากว่าวัคซีนเนี้ยมันเป็นวัคซีนเบื้องต้น วัคซีนพื้นฐาน วัคซีนบังคับฉีดนะคะ ของเด็กไทยทุกคนค่ะ วัคซีนนี้เราสามารถที่จะรับได้ฟรีนะคะ ตามอนามัยหรือว่าโรงพยาบาลรัฐบาลใกล้บ้านค่ะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะเลือกให้น้องรับวัคซีนนี้ตามโรงพยาบาลเอกชน หรือว่าตามคลินิกก็ได้เหมือนกันค่ะ วัคซีนนี้นะคะมันจะมีสองแบบก็คือชนิดที่มีเป็นเชื้อมีชีวิตนะคะ มาทำให้อ่อนเชื้อลงเนาะ กับอีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายค่ะ วัคซีนนี้นะคะก็คือจะฉีดเข็มแรกนะคะ เมื่ออายุน้องประมาณ เก้าถึงสิบสอง เดือนค่ะ โดยมันก็จะแยกนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกรับเป็นวัคซีนชนิดที่เป็นเชื้อเป็นแล้วมาเอามาทำให้มันอ่อนฤทธิ์ลงเนี่ยจะฉีดทั้งหมด สอง เข็มห่างกัน สามถึงสิบสอง เดือนค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราเลือกรับเป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายนะคะ จะฉีดทั้งหมด สาม เข็มนะคะ โดยจะห่างกันเนี่ยก็คือฉีดเข็มแรก แล้วก็เข็มที่สองจะห่างกับเข็มแรกตอน สี่ อาทิตย์ ก็คือประมาณเดือนหนึ่งเนาะ แล้วก็เข็มที่สามก็คือจะห่างออกไป หนึ่ง ปีค่ะ การฉีดนะคะจะเป็นการฉีดเข้าไปในชั้นใต้ เอ่อ เขาเรียกว่าชั้นไขมันนะคะ ก็คือจะไม่ได้เข้าไปถึงชั้นกล้ามเนื้อค่ะ แล้วก็การฉีดวัคซีนเข็มแรกเนี่ยก็คือที่กำหนดก็คือ เก้าถึงสิบสอง เดือนเนี่ยไม่ควรจะเลทนะคะ แต่ถ้าหากมีความจำเป็นต้องเลทก็คือไม่ควรเกิน สอง อาทิตย์ หากว่าจะต้องเลทวัคซีนมากกว่านี้นะคะ ก็คือควรที่ต้องปรึกษาคุณหมอก่อนค่ะ วัคซีนนี้นะคะก็จะป้องกันโรคไข้สมองอักเสบ JE ค่ะ ซึ่งโรคนี้มันก็คือเกิดจากการติดเชื้อไวรัสนะคะ ซึ่งมันก็คือชื่อเชื้อไวรัส Japanese encephalitis นะคะ เราพบโรคนี้ครั้งแรกเลยก็คือที่ประเทศญี่ปุ่นก็เลยได้ชื่อนี้นะคะ ตามชื่อประเทศที่เราเจอเนาะ โรคนี้ค่ะจะติดต่อจากสัตว์นะคะ ที่มีโรคอยู่สัตว์อะไรบ้างที่จะเป็นโรคนี้อยู่ในร่างกายนะคะ ก็คือได้แก่พวกหมู นก วัว ม้า ควายนะคะ แล้วก็โดยที่สัตว์เนี่ยพอเขามีโรคอยู่แล้วก็จะมียุงนะคะ ก็คือยุงเนี่ยยุงรำคาญนะคะ คือยุงทั่วไปเนี่ยค่ะ ไปกัดเขา พอกัดเสร็จปุ๊บเนี่ยยุงเนี่ยมันก็จะเอามากัดคนนะคะ ก็ทำให้คนได้รับเชื้อเข้าไปค่ะ ยุงรำคาญจะอยู่ที่ไหนบ้าง ก็คือจะอยู่ในตามน้ำขังในทุ่งนานะคะ คราวนี้พอยุงกัดสัตว์ที่มีเชื้อแล้วมากัดตัวเรานะคะ เราก็รับเชื้อเข้าไปเนาะ ก็จะทำให้เกิดภาวะของสมองอักเสบนะคะ เพราะว่าเชื้อเนี้ยมันจะชอบเข้าไปสู่บริเวณสมองของคนนะคะ ก็พอสมองอักเสบก็จะเกิดอาการอะไรบ้างเนาะ ก็คือจะมีไข้สูงนะคะ มีชักเกร็งนะคะ หรือว่า เอ่อถ้าเกิดอันตรายมากเลยก็คือจะเกิดโอกาสเสียชีวิตได้ค่ะ โรคนี้นะคะค่อนข้างที่จะรุนแรง ปัจจุบันนี้ยังไม่มียาที่แบบรักษาโดยเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นเกิดติดเชื้อนี้ขึ้นมาเนี่ยแล้ว เอ่อ จะทำยังไงการรักษาก็คือจะเป็นการรักษาประคับประคองอาการนะคะ เพื่อที่ทำให้ร่างกายเนี่ยไม่เสียหายมากไปกว่าเดิม แต่อย่างไรก็ตามคือหากเป็นโรคนี้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอหายเสร็จเนี่ยจะมีอาการแทรกซ้อนนะคะ ก็คือจะมีเรื่องของพวก เอ่อ อาจจะมีเอ่อสมองผิดปกตินะคะ อาจจะอย่างเช่นมีอาการชัก หรือว่าอาจจะแบบอ่อนแรงแขนขาด้านใดด้านหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าโรคเนี่ยค่อนข้างรุนแรงจริงๆค่ะ หากเป็นวัคซีนชนิดเชื้อเป็นที่ทำให้อ่อนฤทธิ์ลงนะคะ เราจะฉีดทั้งหมด สอง เข็มค่ะ ก็คือจะห่างกัน สามถึงสิบสอง เดือนนะคะ แล้วแต่ยี่ห้อของวัคซีนเนาะ โดยเข็มแรกเนี่ยก็จะฉีดที่อายุประมาณ เก้าถึงสิบสอง เดือนค่ะ แต่ถ้าหากเป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายนะคะ อันนี้จะฉีดทั้งหมด สาม รอบนะคะ ก็คือเข็มแรกเนี่ยก็คือที่อายุ เก้าถึงสิบสอง เดือนเนาะ เข็มที่สองจะห่างกับเข็มแรกเนี่ยหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็เข็มที่สามจะห่างจากเข็มแรกหนึ่งปีค่ะ การรับวัคซีนนะคะ หากรับครบ สอง หรือ สาม เข็มนะคะ ก็คือจะมีภูมิคุ้มกันเนี่ยอยู่ได้นานนะคะ และก็อยู่ในระดับที่สูงเนี่ยประมาณ สามถึงห้า ปีค่ะ คือจริงๆปัจจุบันนี้ก็คือแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในบริเวณที่มีการระบาดของโรคนี้นะคะ ก็อาจจะต้องมีการรับเข็มกระตุ้นเมื่อเข้าสู่วัยผู้ใหญ่อีกสักเข็มหนึ่งเพื่อเป็นการทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันอยู่สูงอยู่ตลอดเวลาค่ะ หลังฉีดวัคซีนชนิดนี้นะคะ ก็สามารถทำกิจวัตรได้ตามปกติค่ะ บริเวณที่ฉีดนะคะ ก็สามารถที่จะแกะพลาสเตอร์ออกนะคะ ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงหลังฉีดเนาะ บางคนอาจจะมีอาการข้างเคียงหลังฉีดได้นะคะ อย่างเช่นอาจจะแบบมีปวดบวมแดงร้อนเนาะ ก็เราก็สามารถที่จะให้พวกยาแก้ปวดนะคะ ลดไข้เนาะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบประคบเย็นได้ค่ะ คือเหมือนที่เราทราบกันนะคะว่ามันก็จะมีวัคซีนสองชนิดเนาะคือเชื้อตายกับเชื้อเป็นนะคะ วัคซีนที่เกิดผลข้างเคียงเยอะกว่าคือวัคซีนชนิดเชื้อตายค่ะ วัคซีนชนิดเชื้อตายเนี่ยนะคะจะมีอาการปวดบวมแดงร้อนบริเวณที่ฉีดได้ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็มีไข้นะคะ มีอ่อนเพลีย แล้วก็อาจจะเกิดอาการแพ้ได้ค่ะ ซึ่งอาการเนี้ยจะเป็นทันทีหลังจากฉีดนะคะ หรืออาจจะเป็นภายใน สิบ วันหลังฉีดได้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันก็จะเป็นช่วงที่ประมาณ สิบ วันหลังฉีดเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเกิดภาวะแพ้อะไรเงี้ยได้เนาะ เมื่อดูแล้วผลข้างเคียงเนี่ยก็จะเยอะมากกว่าเชื้อเป็นเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งถ้าเป็นวัคซีนชนิดเชื้อเป็นนะคะ ก็อาจจะมีอาการปวดบวมแดงร้อนบริเวณที่ฉีดได้นะคะ แต่ว่าจะเป็นแค่เล็กน้อยเท่านั้นเนาะ อาจจะมีไข้มีผื่นได้ แต่ก็ไม่รุนแรง ส่วนใหญ่อาการจะหายได้เองภายใน สอง วันค่ะ สำหรับวัคซีนไข้สมองอักเสบ JE นะคะ ก็คือแนะนำว่าเด็กไทยทุกคนควรที่จะต้องได้รับค่ะ เพราะว่าโรคนี้มันจะเป็นโรคที่ค่อนข้างรุนแรงเหมือนที่อธิบายมาเนาะ แล้วก็ยังไม่มียานะคะ ที่จะรักษาโรคนี้ได้อย่างแบบมีประสิทธิภาพ เพราะนั้นก็คือหากติดโรคนี้มาแล้วแล้วเราไม่มีภูมิคุ้มกันเนี่ย ก็จะทำให้เกิดภาวะอันตรายนะคะ อาจจะถึงไม่ถึงแก่ชีวิตแต่ก็มีโอกาสพิการได้สูงค่ะ ดังนั้นก็คือรณรงค์นะคะว่าให้เด็กทุกคนเนี่ยควรที่จะต้องได้รับวัคซีนนี้ทุกคนเมื่ออายุตามกำหนดค่ะ วันนี้คุณพ่อคุณแม่ท่านใดชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้มีคลิปดีๆต่อมาเรื่อยๆค่ะ วันนี้หมอขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ